สัปดาห์นี้กวางยังเกาะติดสถานการณ์ COVID-19 นะคะ ล่าสุดในไทยประกาศให้เป็นโรคติดต่ออันตรายแล้วค่ะ ส่งผลกับเรายังไงบ้าง รวมทั้งข่าวอื่นๆที่น่าสนใจรอบโลกเลย เดี๋ยวกวางเล่าให้ฟังใน beartai Weekly ค่ะ การประกาศให้ COVID-19 เป็นโรคติดต่ออันตรายนะคะ ส่งผลกับเรายังไงบ้าง ในกรณีที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาด หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีโอกาสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อ COVID-19 และบุคคลท่านนั้นๆมีอาการไข้มีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ บุคคลนั้นต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงกับแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ ตั้งแต่ขั้นตอนของการซักประวัติ ถ้าไม่แจ้งจะมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ส่วนพาหนะที่เดินทางมาจากพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตควบคุมโรคจากต่างประเทศ ก็ต้องจอดอยู่ในสถานที่ที่กำหนดไว้ด้วยนะคะ ถ้าฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท และผู้ที่เป็นโรคติดต่ออันตราย หรือเข้าข่ายต้องสงสัย หรือมารับการตรวจรักษาต้องเข้าสู่การแยกกักกัน หรือคุมไว้สังเกตในสถานที่ที่กำหนดจนกว่าจะพ้นระยะติดต่อ ฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ หลักๆก็คือเรื่องของข้อมูลค่ะ ห้ามปกปิดข้อมูล ให้พูดความจริงกับเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลนะคะ ไปต่อกันที่ข่าวเบาๆกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ฝรั่งเศสนะคะซีตรองเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าไซส์จิ๋ว 2 ที่นั่งนะคะ ไว้สำหรับวิ่งในเมืองค่ะ แล้วราคาเขาน่ารักมากเลยค่ะ ผ่อนแค่เดือนละ 700 บาทเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งรถซีตรองคันนี้ชื่อเขาก็น่ารักด้วยนะคะ ชื่อเอมมี่ค่ะ เป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% เลย มีแนวคิดมาจากรถยนต์รุ่นเอมี่วันค่ะ เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว รถคันนี้จะเริ่มเปิดให้สั่งจอง 30 มีนาคมนี้ที่ฝรั่งเศสเป็นประเทศแรกนะคะ และจะเริ่มส่งมอบในเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนในบ้านเรารอดูกันต่อว่าเขาจะมาหรือเปล่าค่ะ ข้ามไปดูทางฝั่ง Apple กันบ้างค่ะ แต่เป็นเรื่องที่สาวก Apple เขาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ Apple ถูกล้อเรื่องล้อที่ว่าเนี่ยเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ Mac Pro รุ่นล่าสุดนะคะ แล้วราคาเนี่ยไม่ถูกด้วยตั้ง 16,000 บาทเนี่ยปัญหาก็คือไม่มีตัวล็อกล้อค่ะ และด้วยความที่ไม่มีตัวล็อกล้อเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์เคสวิ่งเองได้ คือมีผู้ใช้งานนะคะเขาถ่ายคลิปการไหลของ Mac Pro ออกมาให้เห็นกันแบบจะๆเลยค่ะแซวแรงแบบนี้ไม่รู้ว่า Apple เขาจะมีมาตรการในการแก้ปัญหาอะไรออกมาหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่กวางเทียบดูทั้งราคาและประสิทธิภาพเนี่ยเป็นกวางก็คิดหนักเหมือนกันค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวน่ารักในวิกฤต COVID-19 นะคะ เราทราบกันดีค่ะว่าตอนนี้คุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เขาทำงานกันหนักมากเลยในการดูแลผู้ป่วยนะคะ ล่าสุดมีพยาบาลสาวโสดที่อู่ฮั่นคนหนึ่งค่ะ ออกมาชูป้ายประกาศเลยว่ารางวัลเพียงแค่อย่างเดียวที่เธอขอจากการทุ่มเทการทำงานในครั้งนี้ คือเธอขอแฟนค่ะพยาบาลสาวโสดคนนี้นะคะ มีชื่อว่าเถียนฟางฟางค่ะ เธอปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาจากเพื่อนของเธอนะคะ ที่ประกาศหาแฟนถ่ายรูปลงโซเชียล เธอก็เลยอยากลองทำบ้าง วัตถุประสงค์จริงๆแล้ว เธออยากให้ผู้คนยิ้มได้ค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์ในตอนนี้ และเธอบอกด้วยนะ แม้ว่าเธออยากจะมีแฟนมากเท่าไหร่ แต่ตอนนี้หน้าที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลคนไข้ค่ะซึ่งเถียนเป็นหนึ่งในทีมแพทย์คนแรกๆที่อาสามาปฏิบัติงานในพื้นที่อู่ฮั่นตั้งแต่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ฟังเรื่องนี้แล้วก็ยิ้มได้จริงๆนะคะ กวางก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอ พยาบาล และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทั่วโลกเลยที่กำลังต่อสู้กับ COVID19 อยู่ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆกดไลค์กด Subscribe และถ้าอยากเห็นหน้ากวางก่อนใครก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะกริ๊ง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 